สวัสดีค่ะคุณป้าดวงเฮง
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้โทรมาค่ำเลยนะคะหนูเนาะ <laughs> ค่ำค่ำ
อ่า
เป็นไงคะป้าหลังจากป้าฝันเที่ยวก่อนเข้าก่อนที่เราคุยกันไปค่ะป้าได้มีความฝันเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ อ๋อ มีสิ
โอ
รุ่นนี้ไม่มีได้ยังไง
้ ฝันเก่งเอาเป็นว่าถ้าเกิดหัวถึงหมอนนี่คือฝันได้เลยใช่ไหมคะ
โอ้ยขนาดไม่ได้นอนนะเนี่ย
ไม่ได้นอนก็ฝันเหรอคะ
นอนแค่สองสามชั่วโมงก็ยังอุตส่าห์
นะฝันให้เนาะ
อ่า
ค่ะเป็นไงคะครั้งนี้ความฝันของของคุณป้านี่มาฝันเป็นตัวเลขตัวใหม่หรือว่ามาย้ำตัวเลขเดิมคะ
เอาอันนี้ว่าจะฟันแล้วนะ
อ๋อวันนี้จะฟันให้ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
จะฟันแล้วนะ
โอเคค่ะงั้นขอฟังความฝันล่าสุดของคุณป้าก่อนก็แล้วกันนะคะ
ฝันว่าไอ้มันมีมันมีงานเป็นงานเหมือนงานบุญนี่แหละ งานประจำปีนี่แหละ
ค่ะ
อ่าไปอยู่ที่วัด
ค่ะ
เราก็ออกไป คนก็เยอะเยอะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ มีมหรสพมีอะไรเยอะแยะอ่ามีทั้งหนังทั้งหมอลำซิ่ง แล้ววันนี้อันนี้มันมันอยู่ไอ้ถามแม่ ถามแม่สิแม่จำได้ไหมไปไหนด้วยบ่เลิก
รวยไม่เลิกคะป้าดวงเฮงถามค่ะว่าจำได้ไหมคะ
จำได้ตรงไหนอะ
จำอะไรคะคุณป้า
วัดวัดอันวัดบ้านนันดุงปอสมัยก่อนๆแหม
อ๋อจำได้
อันมีสาในในวัดแหม
เออ
จำได้ปะ
จำได้
เออ มีมีสาสาแก้วอยู่ในวัดนะสาสาสาอันสมัยก่อนนะอ่าอะไรอันมันนี่อันมันมีมีกุดน้อยๆกุดหนึ่งอยู่ทางนั้นนะมัน
อืม
เออเฮารถอันคนกันมหรสพหลายเป็นบุญคือบุญบุญซีสมัยก่อนไม่มีมีหมอลำเนาะจ้างหมอลำเพิ่มหมอลำสมัยก่อนแหม
เออเออ อืม
อะไรมานี่เอาเนี่ยย่างออกไปทางกันมงสาสาวัดนะพระเจ้าเล่นไฮโลกันไหม
อืม
พระเจ้าเล่นไฮโลกันว้ายเปิดไฮโลออกมาว่าสิบเอ็ดไฮโลว่าสั่น
<laughs>
สิบเอ็ดไฮโล
เขาเปิดน่ะติ
ฮะ
เขาเปิด เปิดขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดไฮโลติผู้ใดโตดก็บ่ถูกติ
เออ เขาหลบเปิดกันว่าเอ้ยสิบเอ็ดไฮโลมาสั่น
อ่า
มันเป็นอย่างสิบเอ็ดไฮโล
เอาก็สิบเอ็ดไฮโลมันก็คือสิบเอ็ดไฮโลตัวมันสิเป็นหยัง
มันหกสี่ศูนย์แม่นบ่สิบเอ็ดไฮโลนี่
ก็แล้วแต่นับได้หลายตัวที่สิบเอ็ดไฮโล
ต้องถามตุ้มเหลนเสียไฮโลเนาะมันเป็นห้ามันมันเป็นหกสี่หกสี่ศูนย์นะ
เออ หกสี่ศูนย์เหรอหกสี่ศูนย์มันไม่ใช่สิบเอ็ดไฮโลนะ
ถูกไหม เป็นอะไร
หก
หกสี่ศูนย์มันก็หกสี่เอี่ยวมันก็แค่สิบแต้มนี่
สี่ศูนย์ หก
เออเสียวมันเป็นไฮโล
มันก็ต่ำมาสิ
อ๋อหกสี่เอี่ยวหก
เออ
เออ
สี่หนึ่ง
เคยถูกหวยนะ เคยถูก
ค่ะ
เออ
สมัย
ค่ะ
หกสี่เอี่ยว
เออหกสี่เอียวนะ
อุ้ ยคือฝันเข้ากันคักแท้กับสร้างกกกิกบาทนี่
เออ ว่าสิบเอ็ดเอาอันมาหกหกสี่เอียวว่าจัด
<laughs> หกสี่เอี่ยวมันมันสิเป็นไฮโลเออ
เออให้บีบ
หกสี่เอี่ยวคือสิบเอ็ดไฮโลนะคะ
มาแมน
ใช่ไหม
เอี่ยวก็คือหนึ่ง
โอ้เออเออหกสี่เอี่ยวสิบเอ็ดไฮโลใช่ ใช่ ใช่แล้วหกสี่เอี่ยวเป็นสิบเอ็ดไฮโลโอ้ยตายแล้วรวยไม่เลิกใกล้จะเบอร์แล้ว ขอโทษที FC จ๋า
ว่ายังไง
หกสี่เอี่ยวถูกแล้วค่ะ
หกสี่เอี่ยวก็สิบเอ็ดไฮโลถูกแล้ว
อันเดียวกันใช่ไหม
อันเดียวกันค่ะ
ใช่ใช่
มีคนคอมเมนต์มาแล้วเหรอ
ยังไม่มีค่ะ ยังไม่ได้ลง
หกสี่เอี่ยวมันก็ตัวแดงจึ้งครึ่งตัวนี่
หกสี่เอียวกับสิบเอ็ดไฮโลเครื่องเดียวกันบอก
อันเดียวกันอันเดียวกัน
อันเดียวกันค่ะ
เออ นี่แหละ เขาเราเราว่าเราฝันว่าเห็นเห็นเขาเล่นไฮโลเห็นเล่นอะไรนี่มันมันจะเป็น มันจะเป็นหกสี่ศูนย์ศูนย์สี่หกอะไรนี่แหละ
อืม
เออหกสี่เอี่ยวถูกแล้ว
ค่ะ
มันแม่นอันเดียวกันแท้เพราะสิบเอ็ดไฮโลกับ
แมนแท้แท้เลย
อันเดียวกันค่ะ
แม่นมะ
แมนถ้าหกสี่ศูนย์น่ะมันไม่ใช่ ถ้าอกหกสี่เอี่ยวของไฮโลน่ะมันใช่สิบเอ็ดไฮโล
เออ
เออ
หกสี่เดียวล่ะ
ค่ะ
โอ้ยคนบ่เคยเล่นไฮโลเนาะ
แมนแมน
เขาเปิดขึ้นเขาบอกว้ายมาสั่นอ่าหกเดียวมาสั่นอ่า
คือย่ำค่ะแต่ย่ำสามเทียสามขึ้นเลยดินี่
เอา นึงแต่ว่าเรียนไฮโลของสีนะมันมันไม่นอันเดียวกันบ่สนดอก
อันเดียวกันค่ะ อันเดียวกันค่ะหกสี่เอี่ยวค่ะ
เอออันเดียวกับอันเดียวต้นตัวกระสันทีกะทีได้เถียงกันต้นตัวสัน
จ้า
เออสนอกอ่า มันนั่นล่ะกติบอกสิว่ามันมันสิเป็นหนึ่งสี่เพราะมันสิเป็นมันสิทีมเมดพอซุ่มนั้นเอาตัวนี้บ่
มันก็ตัวเดียวกันนะ
มันคือตัวเดียวกันนะคะ
ฮะ
มันตัวเดียวกันแต่ดิ
มันตัวเดียวกันกับที่ป้าให้ไว้เลยค่ะ ที่แรกป้าให้ไว้สี่หนึ่งหกใช่ไหมคะ แล้วต่อมาเป็นหนึ่งสี่หกใช่ไหมคะ
มันกลับกัน
แล้วก็วันนี้ก็กลายเป็นหกสี่เอี่ยวค่ะคุณป้าค่ะ มันก็จะเป็นหกสี่หนึ่งเนาะ
ตัวเดียวกันตั้งแต่ฝันแรก ฝันที่สองฝันที่สามก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแค่สลับที่
เอา ที่เป็นหก
ใช่ค่ะ
หกสี่ศูนย์หรือหกสี่หนึ่ง
ป้าให้หนูไว้หกสี่หนึ่งค่ะ
แล้วเราเราให้ไว้หกสี่หนึ่งไอ้ที่ไอ้สี่เอียวเนี่ยมันเป็นสี่หนึ่งหรือเป็นสี่ศูนย์
เอี่ยวมันคือเลขหนึ่งค่ะป้า เอี่ยวมันเป็นวงกลมใช่ไหมแต่มันคือเลขหนึ่งค่ะ
โอ้ยเล่นไฮโลเนาะเออโอ้ย
อุ้ยฝันกลางฝันแน่เนาะ
นี่ฮะ อ่ามันสิมาแม่สติบาดนี้ว่ามันมันยับยับ
ค่ะ
อืม
ย้ำแต่ตัวเดิมเลยนะคะป้าตัวนี้
มันเป็นตัวเดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะ มันเป็นตัวเดียวกันสลับที่กันเฉยๆค่ะป้าที่ป้าให้มา
นะเอาให้แน่อย่าให้พลาดนะรอบนี้
ไม่พลาดค่ะ
โต๊ดเลยแหละนี่โต๊ดเลย
ป้า หมายรู้ว่างวดนี้
นี่เลยค่ะ
ไอ้
มาแล้ว
เออจะซื้อหวยว่างวดนี้
ฟันไปเลยบนล่าง
ลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ได้ลอตเตอรี่ก็จะไม่ซื้อเพราะว่าสัญญาแบบนี้
ค่ะ
ว่า
เขียนหนึ่งหนึ่งไปด้วยนะหนึ่งหนึ่งน่าจะเป็นล่างสิบเอ็ด
ค่ะ
ลองไง
ไฮโล
แบ่งปันเขาไง
ค่ะ
ใช่ถ้าเราไม่ซื้อคนอื่นเขาจะถูกไหมนะ
ก็น่าจะถูกนะคะ
ก็คุยกัน
อ๋อวันนี้ป้าจะไม่ซื้อนะคะ
อ่างวดนี้จะไม่ซื้อ
วันนี้จะฝันให้อย่างเดียวค่ะ
เออจะฝากให้
ฝันแล้วฟันให้เนาะ
อ่าจะฝากเพราะว่าไอ้คนมีโชค คนมีโชคเราสัญญากับคนมีโชคแล้วว่าป้าจะไม่ซื้อหวยแต่ให้ FC เขาซื้อได้ไหมเขาจะได้ไหม
อ๋อ ได้ค่ะ ได้
ตัวเดียว
ต
ตัวัเดียวล้วนๆเลย
วเดียวเนาะล้วนๆเลยค่ะป้า ตั้งแต่อ่าวันแรกที่คุยกันเนาะเราคุยวันนี้เป็นวันที่สามใช่ไหมคะที่ติดตามความฝันของคุณป้าดวงเฮงเนาะ
ฝันที่สามนี่
อันนี้เป็นฝันที่สามตัวแดงๆวันนี้ที่คุณป้าบอกเลขมาหนูเขียนตัวแดงให้เลยนะคะ
อ่า
เพราะว่าไฮโลนี้มันขึ้นแดง <laughs> หนูก็เลยเขียนแดงให้เลยค่ะ
เราไม่เคยเล่นไฮโลเนาะเออ
ค่ะ
เคยเคยเคยไปแทงเขาเวลาสงกรานต์นะ
โอ้ค่ะ
ไอ้มีแต่ สูงแค่นั้นแหละ
ค่ะ
เราแทงเป็นแค่ต่ำกับสูงนะ
อืม
อ๋อ
สูงกับต่ำตัวต่ำสูงเหรออืม
เออ
ค่ะ
แทงเป็นแค่ต่ำกับสูงแค่นั้นแหละว่าเอาเอาจะลงต่ำเอาไปลงสูงเนี่ยเนี่ยแหละ
อ๋อ
ไม่รู้เขาให้ก็คือให้เนี่ยเราได้ก็คือได้ไม่เป็นเป็น
ค่ะ แล้ววันนี้ป้าจะฟันเลขตัวไหนให้คะ
ก็ฟันนี่แหละ ฟันเลขไฮโลนี่แหละ
ล่าสุดตัวสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือหกสี่หนึ่งและหนึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
เอาก็ก็หกสี่หนึ่งอ่ะแล้วไม่สี่หนึ่งเหรอไม่ไงเราวงแล้วใช่ไหมสี่หนึ่งอ่ะ
สี่หนึ่งวงไว้แล้วค่ะ แต่ว่าหนึ่งหนึ่งนี้จะเอาเป็นตัวรองไหมคะ
หนึ่งหนึ่งเหรอ
ค่ะ
เออ ได้ เอ้ามันเป็นหนึ่งหนึ่งด้วยเหรอ
ก็สิบเอ็ดไงคะสิบเอ็ดไฮโลไง
โอ้เหรอ
อ่าหนูก็จับตามคำพูดของป้าที่ป้าเล่าตามความฝันนะคะ
เออ เอา <laughs> ตรงไหนมันจะมา
หรือสิบเอ็ดจะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ไม่ ไม่มี
ไม่ใช่ไหมคะ
สิบเอ็ดไฮโล
สิบเอ็ดไฮโลสิบเอ็ดแต้ม
ก็เจ็ดนะเนาะ
ค่ะ ก็คือสรุปป้าจะฟันอ่าสี่หนึ่งและหกสี่หนึ่งเลยนะคะ
แต่ป้าชอบสี่ศูนย์นะมากเลยนะ
อืม
ชอบชอบชอบตัวเองชอบนะ
อ๋อ ป้าชอบเลขนั้นเนาะ
อ่าเลขสี่หนึ่งก็ชอบเหมือนกันเท่าเท่าๆกันแหละสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์นะ
แต่ตัวเอี้ยวนี่ ตัวเอี้ยวนี่มันก็กลมๆคือเลขศูนย์เนาะแต่ว่ามันตีเป็นหนึ่ง
แมนมา
แม่น
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นจะนับเป็นสิบเอ็ดไฮโลได้ไง
เดี๋ยวสิโทษ เออเดี๋ยวสิโทษไปถามคนมีโจกว่าสิบเอ็ดให้โลกกับอันหกสี่เอียวมันอันเดียวกันบ่ <laughs> อ่า
ป้าจะให้วงสี่ศูนย์ไว้ด้วยไหมคะ ตัวที่ป้าชอบ
อ่าแล้วแล้วแล้วแต่
พูดถึงอ่ะ ถ้าเราอยากจะเอาตัวเดียวนะหกสี่หนึ่งตัวเดียวหางเดียวก็ได้
มันหยุด
เพราะมันอยู่ในนี้ให้เขาวินเอา
แต่ว่าวันนั้นวันนั้นที่เขามาแต่เรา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 ไม่ได้อันนี้กันนะ ที่ว่าฝันว่าไอ้ฝันที่สองโอ้ฝันที่ฝันที่สามฝันที่สามเราไม่ได้คุยกันว่าที่ว่าไอ้นั่นแต่คนมีโชคเขาได้ไปเขาตีเป็น
ค่ะ
คือ ไอเราฝันวันนั้นที่หลังที่เราไปซื้อผลไม้แล้วนะ
ค่ะป้า
เออไปซื้อผลไม้แล้วทีนี้ไอ้พอคืนคืนหลังมาเขาเราก็ฝันว่ามีมีคนจะเปิดโรงงานเย็บผ้าให้เรา
ค่ะ
ก็เท่าแก่เก่าตั้งแต่อยู่ระยองนั่นแหละ
ค่ะป้า
อ่าเขาบอกว่าช่างพิกูลอ่าเดี๋ยวจะเปิดโรงงานนะหาเพื่อนมาช่วยเย็บหน่อยเขาว่าอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นะก็เลยตกลงกับเขาเขาจะเปิดโรงงานให้ให้ให้ ให้ป้าเป็นคนคุมคนงาน คนงานมีที่ไหนก็เอามาให้หมดเขาว่าอย่างนี้นะเออ
ค่ะ
แล้วทีนี้เขาจะเช่าห้องให้ให้อยู่
ค่ะ
เช่าห้องให้อยู่แล้วให้อยู่ห้องละสามคน
ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็ไปดูห้อง โอ้ยในห้องน่ะมีแต่ขี้
โอ้
มีแต่หยังเกาะ
ขี้ค่ะ อุจจาระค่ะ
โอ้
เยอะเต็มห้องอยู่ห้องน้ำห้องอะไรเต็มอยู่
อืม
โอ้ยเราก็บวกจะแตก
อืม
ทีนี้
อืม
ทำความสะอาดกัน โอ้ยเลอะเทอะกันไปหมดเลย
เออ
ค่ะ
เหม็นครับห้องอยู่
อืม เลอะมือเลยใช่ไหมคะ
อ่ามันไม่ไม่ เราสาดน้ำใส่มันก็มันไปโดนฝาแล้วมันก็กระเด็นเข้ามาหาเรา
อืมโหฝันเลอะมาก
อ่านะไอ้
ค่ะ รวยไม่เลิกเหรอคะ
รวย ตีตีแม่นเขาว่าอย่างเงี้ยให้
ถ้าถ้าให้รวยบ่เลิกตีติรวยบ่เลิกสิตีว่าตอนนั้นนะเนาะแต่ฝันแรกก็คือ416ฝันที่สองก็เอ่อ146ก็ตัวเก่าคือเก่าบาดที่นี่คือเพิ่นคือเพิ่นสิมาย้ำแม่นบ่เพิ่นมาย้ำว่าสิไปเปิดโรงงานให้แล้วในห้องมีแต่ขี้แสดงว่าสิมีโชค
ตี เออ เออ
แสดงว่าเข้าไปสามคนสว่างแสดงว่าเลขที่ให้มานี่ถูกแล้วสามตัว
แม่นบ่
แม่นคันสิให้ตีเดะนี่เพราะว่ามันบ่ได้เกี่ยวกันกับตัวเลขเด้นั่นน่ะว่าสิเปิดโรงงานแม่นบ่
เออเขาจะเปิดโรงงาน
เถ้าแก่น่ะสิเออสิมาเปิดโรงงานบัดห้องเพิ่นมีแต่ขี้นั่นล่ะแสดงว่าคันฝันเห็นซุมแบบว่าสิ่งสกปรกมันสิมีโชคแม่นบ่
ให้ให้ แม่นบ่
แม่นตั่ว
โอ้ยฟงไฟเห่าเต็มโตเต็มโตห้างแตก
ก็หั้นล่ะแสดงว่าเลขที่ให้ไว้นี่คือถูกแล้ว
ซื้อสามโตติ
คิดว่าสิเป็นสามตัวแท้
คิดว่าแตกกระจุยกระจายค่ะ
เออ เพราะว่ามาฝันย้ำอีกก็ยังเป็น11ไฮโลอีกแหมก็641คือเก่า11ไฮโลน่ะ
อืม
ตัวเก่า
อืม
คิดว่ามันต้องเป็นจั่งซี้
อ่า
เออฝันว่าสิเปิดโรงงานให้ว่า แตกกระจุยกระจายใส่อีกบัดทีนี้เมื่อคืนยังมาฝันต่ออีกอยู่ว่าเป็นเขาเล่นไฮโลมีมหรสพอยู่วัดแม่นบ่แต่กี้วัดเก่ามันสิมีอั่นสวนพร้าวเดะเนาะ
เออมัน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 มีสาน้ำอยู่อะต้นบกม่วงหูยี่
มีสระน้ำมีสวนพร้าวอยู่ทางฝั่งพี้
เออต้นบกม่วงหูยี่ใกล้ๆฟังอ่ะแหมใกล้
มีกอไผ่ นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
เออ
บัดทีนี้หม้องหั้นน่ะเออบัดเลขเก่านั่นตั่วเพราะว่าเราให้เลขไว้แล้วมาฝันว่าอยู่ในวัดแม่นบ่เป็นมโหรสพครบงานแล้วมาเขาเล่นไฮโลก็เป็น เปิดออกมาเป็น11ไฮโลอีกมันก็11ไฮโลก็641ล่ะครับ เออคันเราสิคิดว่าตัวตัวเอี่ยวนี่ตัวเอี่ยวมันสิเป็นคิดว่ามันวงวงคือศูนย์นี่ก็สิเอาหกสี่ศูนย์ก็ได้ แต่ว่ามันสิมันหั้นบ่แม่นนี่คันตามลักษณะไฮโลมันต้องเป็นหนึ่ง
ที่มันมีผู้หนึ่งว่าหกสี่เอียววันนี้มันมีผู้หนึ่งว่าสิบเอ็ดไฮโลว่าซั่น
ก็นั่นแหละถูกต้องแล้วหกสี่เอี่ยวก็คือสิบเอ็ดไฮโลเออ
อ่า เออ อ๋อ ที่บ้านที่ว่าห้องน่ะมันสิแม่นนี่มันสิมันบอกว่าถูกแล้วแมันบ่
แม่นเพราะว่ามันไปสามคนเด้ในห้องเราสิไปอยู่จั่งใดเปิดโรงงานคือมีแต่ขี้แต่เหี่ยวซั้นแม่นบ่ซั้น
ตาม บ่แม่นเพิ่นสิเพิ่นสิเช่าห้องให้เฮาอยู่เฮาสิไปทำความสะอาดสิไปนอนหัน
ก็แม่นตั่ว
อ่า
ในห้องมีแต่หยังบัดนี้
มีแต่ขี้
ก็นั่นตั่วแล้วแม่นแล้ว
ยัง
มันย้ำมันย้ำตัวเลข
อืม
ปกติห้องมันบ่เป็นซั้น
ไว้ คนไม่เปิดตีไปห้าแปดกันห้าแปดสามก็ตีไปพุ่นแล้ว แปะเปื้อนมือแปะเปื้อนโตไปไปกันแล้ว
อันนี้คิดว่าสามตัวสิแตกกระจาย ตีคนละแนวกันเนาะ
แม่นบ่เออสิเว้าสู่เขาเจ้าฟังดอกซั่น
เออคิดว่า
อ่า
เพราะว่าให้เลขตัวนี้ไว้เด้ฝันสามเที่ยเลขตัวเดียวกันหมดเดะนี่
แม่นบ่
ใช่ค่ะตัวเดียว
แม่นตั่ว
ยังไม่มีเลขเปลี่ยน มี
มันเป็นเลขตัวเดียวกันหมด
เออ
มีแต่สลับที่เนาะ
เออ
อ่า
ฝันแรกก็ผีหลอกนั่นแหละ
อ่า
ผีหลอกอยู่สร้างกกจิกก็เป็นหนึ่งสี่หกแม่นบ่มาคืนที่สองมาฝันอิหยังดอกได้อั่นไอ้เอ่อ
ซื้อผลไม้
ฮะ
ผลไม้ค่ะผลไม้
เออ ไปซื้อผลไม้หกโอ๊ยสี่สิบหกบาทน่ะ
อ่า
เออหนึ่งกิโลสี่สิบหกบาท บาทเมื่อคืนนี่ยังมาฝันต่ออีกอยู่เว้ยฝันว่าอั่นแท่งหกสี่เอียวอีกอยู่
อ่า
ไม่ใช่หกสี่เอี่ยวฝันสุดท้ายค่ะ
เนาะ ก็ใช่ไง
ที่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 ฝันว่าซื้อผลไม้
ฝันกั้นกลางคือมาย้ำตัวเลขว่า
อืม
เขาจะมาเปิดโรงงานให้ไปเช่าห้องอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
เอออันนั้นคือฝันที่สาม
ค่ะ
เออ
อันนี้จะเป็นฝันที่สี่นะหกสี่หนึ่ง
อันนี้ฝันที่สี่
ฝันที่สี่ไอ้ที่หกไฮโลนี่
ฝันที่สี่ อันนี้ย้ำตัวเลข ย้ำตรงๆด้วยเนี่ย
อ่า
นี้แหละ
อ่า
หกสี่เอียวมันเปิดขึ้นมันเป็นสีแดงหมดบ่เลขหกนี่สีดำอยู่แต่ว่าอันสี่กับเอียวมันเป็นสีแดงเลย
อ่า อ่า ว่า
แม่น
ผู้ชำนาญการนะ
อืม ลูกลูกพ่อใหญ่บินนะพ่อใหญ่
ทางของเขาค่ะ
อืมอืมเอาบัด
มันสิแม่นกับแม่นตัว
โอ้แต่เลขสวยมากค่ะป้า
เออ มันก็สิแม่นตั่วคันฝันจั่งซั้น
อ่า
คิดว่าจั่งใดซั้นผู้ฝัน
บ่ได้คิดเลยล่ะ คือว่ามันสิถือคันแม่นเจ้าของซื้อนี่ถือคักๆเหรียญในโลวันแรกวันนี้ยินของวันนี่เหรียญในโลนี่
เออ
นี่เห็นเห็นคนเห็นไฮโลอีหยังยังสิ
เห็นคนเขย่าไหมคะ
ก็เขานั่งล้อมล้อมวงกันอยู่น่ะ
อ๋อ แต่ไม่รู้ว่าใครเขย่าใช่ไหมคะ
อืม
อ่าเขานั่งล้อมวงกันว้ายว่าซั่นไอ้หกสี่เอี้ยวว่าซั่นอันซุ่มบักหมอหนึ่งว่าสิบเอ็ดไฮโลว่าซั่นมันสันมันแม่นมันสิแม่นตัวเดียวกันอยู่บ่ซั่นเนาะว่าเข้ากัน
ก็ตัวเดียวกันตั่ว
อ่า
อืม
ตัวเดียวตั้งแต่ฝันที่แรกเลยค่ะ
อ่า
นะ
อ่า
แต่ว่าสลับที่กันเท่านั้นเอง
อืม
อยู่ในตัวหมด
อ่า อ่าเอายังตัวนะ
ค่ะ
อืม
แล้วมีฝันอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะป้ามีเท่านี้เนาะ
ยังยังมีแค่นี้
ยังไม่มีเนาะ ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขออนุ
อันนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตสรุปตัวเลขก่อนนะคะ วันนี้วันที่ 23อ่ามกรานะคะ ที่ได้คุยกับป้า อันนี้เป็นความฝันที่ 4 นะคะ วันนี้นะคะก็ขอสรุปตัวเลขของคุณป้าดวงเฮงประจำงวดวันที่
อ่า
1 กุมภา66 นะคะ
อ่า
ตัวเลขจากฝันแรก 1 6 1 4 6 และ
อ่า
641 นะคะ 3 ตัวคุณป้าเน้นให้ที่ 641 นะคะ เน้นที่ความฝันสุดท้ายเนาะ แล้วก็ส่วน 2 ตัวค่ะก็จะมี 4114 4004 4616 และ 11 ค่ะ คุณป้าเน้นให้ที่ 41 นะคะ แล้วก็ 40 เนี่ยเป็นเลขที่ป้าชอบส่วนตัวเนาะ แล้วส่วน 11 เนี่ยหนูให้เป็นเน้นให้เป็นตัวรองนะคะ ขีดเส้นใต้ไว้ให้เนาะ
อ่า
เพราะว่าได้ยินชัดเลยว่า 11 ไฮโลเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ตัวเลขถูกต้องนะคะ คุณป้า
อ่า
ค่ะ ก็ให้รวยไม่เลิกมีอะไรจะถามคุณป้าดวงเฮงไหมคะ
บ่ถามแล้วค่ะบ่มีแนวถามแล้วชัดเจน แดงแจ๊ะ
แจ่มแจ้งค่ะแจ่มแจ้ง
เออแจ่มแจ้ง ตัวเดียวกัน
แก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 มันมา
ใช่ค่ะแจ่มแจ้งแดงแจ๋
ค่ะ
อ่า เอาให้มันมาทุกคน FC ทั้งหลาย
ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณคุณป้าดวงเฮงมาก
ค่ะ
ๆ นะคะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า ให้ปัง ๆ เด้อ
ค่ะ
จ้า